นี่ค่ะ ผักชีไทยที่สวยๆ งอกดีมากเลย เขียวสวยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ เกิดจากการหมักดินวันนี้เล็กจะพาไปดูวิธีการหมักดินง่ายๆกันจ้า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเล็กจะพามาดูวิธีการหมักดินนะคะ หมักดินเดี๋ยวจะขอปรับกล้องลงนิดนึงที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นกองที่เล็กจะหมักดินจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือสูตรนี้ทำมาเป็นประจำนะคะท่านผู้ชมด้านหลังก็จะเป็นเศษใบไม้ เศษ พวกใบตองกิ่งไม้จะเก็บไว้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือเราจะไม่เผานะคะ ถ้าส่วนของเล็กที่เผาเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกไม้ที่เป็นหนามนะคะ เช่นล่าสุดเปอร์เลสเกียอะไรอย่างนี้นะคะ มันทิ่มมือแล้วจะเจ็บมากๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู ว่า ดินที่เล็กใช้หมักในการปลูกผักเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะท่านผู้ชมนี่จะมีส่วนผสมของดินหญ้าเศษหญ้าต่างๆนะคะ แล้วก็ใบ ก้ามปูค่ะ ด้านบนจะเป็นต้นก้ามปูนะคะ ดีมากๆเลยเวลามีใบร่วงลงมาก็คือจะกวาดมาใส่เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะใส่ อ่าอัตราส่วนนะคะจริงๆแล้ว คือเศษใบไม้เนี่ยเราใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ เศษผักเศษใบไม้แล้วก็เศษอาหารเนาะนานไปมันจะกลายเป็น ดินทั้งหมดเป็นปุ๋ยทั้งหมดนะคะ เราจะไม่ฟิกว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะใส่ก็คือแกลบค่ะท่านผู้ชมแกลบใหม่หรือแกลบเก่าก็ได้นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย แกลบผสมกับขี้หมูนะคะท่านผู้ชมแกลบผสมกับขี้หมูใส่ลงไปเลยนะคะ หมักไว้ หมักเล่นๆไว้เดือนหนึ่งค่ะ คือทุกอย่างจะย่อยสลายนะคะ โอเค จะใส่ให้ดูเลยนี่ค่ะโรยลงไปเลย นี่ สูตรนี้ไม่ต้องคลุกเคล้านะคะ พวกพลาสติกอะไรต่างๆเศษเศษถุงปุ๋ยนะคะ เมื่อกี้เอาออกเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรารดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อ่าโอเคมาต่อนะคะท่านผู้ชมนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเล็กจะทำไว้ตลอดแล้วก็ดีมากๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ ดินหรือเศษใบไม้ต่างๆของเราเนี่ยย่อยไวมากนะ ทุกบ้านต้องมีทำไว้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่เนี่ยคือ บำรุงนะคะ ดินของเราให้ดีด้วย จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปเลย กาลงไปเลยนะคะ นี่ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ มีเศษหญ้าเศษใบไม้ ใบก้ามปู ดินแล้วก็ปุ๋ยคอก ถ้าใครไม่มีนะคะ แนะนำเลยใครไม่มีปุ๋ยคอกเลยแนะนำให้ใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่เป็นสูตร สิบห้า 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 นะคะ ที่เอาเศษอาหารมาหมักนะ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือนนะคะ จะใช้ได้ดีมากๆเลย จากนั้นนะคะก็ให้เราใช้น้ำรดค่ะ จะวันละครั้งน้ำรดวันละครั้งยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งก็ได้นะคะ รดไปเรื่อยๆ หนึ่งเดือนนะคะ ดินที่เราหมักเนี่ยคือจะกลายเป็นปุ๋ย หลังจากที่ เรา ผสมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่แกลบใส่ใบไม้ใส่ดินค่ะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เรารดน้ำนะคะ รดน้ำลงไปถ้าจะให้ดีก็ทุกวันค่ะ ทำแบบนี้ ดินหมักของเรานะคะ ที่เป็นปุ๋ยในตัวเนี่ยก็จะใช้ได้ไวค่ะ เศษใบต่างๆ นี่เป็นใบก้ามปูนะคะ จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วเราก็สามารถนำดินพวกนี้นะคะ ไปใส่กระถาง นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือดินที่เกิดจากการหมักนะคะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ใช้ได้เลย เราจะใช้ปลูกในกระถางหรือโรยด้านบนของการปลูกผักแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ดีมากๆเลย นี่เป็นสูตรที่เล็กมาบอกนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้มากก็น้อยอย่าลืมไปทำนะคะ ทุกคนเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆ มีประโยชน์มากค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ